สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลกับเหรียญหลวงปู่จือนะครับกับรุ่นเมตตาศิษย์นะครับปี2568นะครับรายการนี้ก็เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ พิมพ์ครึ่งองค์หลวงปู่จือนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพญานาคเกี้ยวนะครับเขียนว่าเมตตามหานิยมนะครับโอ้โห มาเดี๋ยวดูแต่ละเหรียญแต่ละรายการกันเลยนะครับมาเหรียญที่1ได้โชว์ละ เหรียญนี้เป็นรายการที่37นะครับเป็นเนื้อ 2K หน้าเพ้นโอ้โห เพ้นได้เหมือนหลวงปู่มากขอบข้างฝังพลอยด้วยนะครับ ด้านหลังก็เป็นพญานาคเกี้ยวนี่ต่อโค้ดกรรมการด้วยนะครับองค์นี้หมายเลข2ตัวเดียวนะครับองค์ที่1นะ ต่อไปครับ ต่อไปที่องค์โชว์เมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเนื้ออะไรเมื่อกี้นวะเห็นแล้วนะครับ นวะอุ้ยหน้ากากชุบน้ำทองคำเอาเรื่องแล้วองค์นี้หมายเลขตอง8นะครับเป็นนวะโลหะนะครับพร้อมเลี่ยมกรอบเดิมงานหน้ากากพญานาคก็คมชัดงานหน้ากากหลวงปู่จือก็โอ้โหจมูกโด่งปี๊ดเลยนะครับนี่นะนี่เป็นรายการที่6นะครับรายการที่6นะเนื้อนวะยาแดงหน้ากาก ชุบน้ำทองคำหน้าหลังหมายเลขตอง8ครับต่อไปครับ ต่อไปเอางานเลี่ยมขึ้นต่อเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเนื้ออับาก้าลงยาจีวรนะครับลงยาลายธงชาตินะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโอ้โหลงยาหน้าหลังหมายเลขอะไรนะโอ้โห54ตัว โอ้โหไอ้ตอกน้ำเลิกเอาเรื่องกระเบื้องราวแล้วกล่องรายการรุ่นเนื้อเป็นกล่องสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ อันนี้ตอกน้ำเลิกด้วยเอาเรื่องแล้วกล่องรายการชุดกรรมการนะครับเนื้ออวก้าเนาะต่อไปครับ ต่อไปงานเลี่ยมกรอบที่อยู่ในกล่องลุ้น อันนี้เป็นรายการที่58นะครับ อันนี้เราจะเป็นชุบเงินนะครับอย่างนี้นี่ชองอชุบเงินหมายเลข2ตัวเดียวตอกน้ำเลิกครับ ลงยาพญานาคเหมือนกันนะครับเป็นชุบเงินเนาะต่อโค้ดรวยรวยเฮ่งเฮ่งเฮ่งโอ้โห เอาเรื่อง ต่อไปครับต่อไปเป็นงานนี้รายการที่โอ้โหนี่อะไรนวะหรือเปล่าเนี่ย เนื้ออะไรเนี่ยโอ้โหเป็นเนื้ออาบาก้าครับต่อกรรมการรุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนเนาะเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับเนื้ออาบาก้าลงยา ธงชาติหน้ากากชุบน้ำทองคำนะครับต่อไปครับ ต่อไปอันนี้เป็นเนื้ออะไรโอ้โหอันนี้เนื้ออะไรครับตอกเนื้อว่าเนื้อตะปูสังขวานอนหน้ากาก เงินโอ้โหหน้าหลังเอาเรื่องกระเบื้องราวแล้ว เนื้อตะปูสังขวานอนนะครับหน้ากากเงินหน้าหลัง masterpiece หมายเลข3ตัวเดียว สวยนะพี่เนาะ ต่อไปครับ ต่อไป อันนี้เป็นเนื้อปากกาต่อ9รอบลงยาจีวรครับรายการที่36เลขสวยไหมเห็นเลขสวยหลายองค์เลยผมเลข8ตัวเดียวเอาเรื่องกระเบื้องราวแล้ว เลข8ตัวเดียวอีกแล้วต่อไปครับ ต่อไปถ้าเป็นงานชุบ 2K 2K ก็มีนี่ครับ อันนี้ 2K หมายเลข2ตอกนำเลิกเนาะ 2K ลงยาจีวรพื้นชมพูครับ ต่อไปอันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสาร ลงยาลายธงชาตินะครับอันนี้เป็นเนื้อ มหาชนวนโอ้โห พี่ดูเหรียญมีมิติเห็นไหม โอ้โหเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารลงยาจีวรลงยาโอ้โหหมายเลขตอง2ตอกมชมหาชนวนเอาเรื่องแล้วต่อไปครับ ต่อไปครับเป็นเนื้ออะไรนี่แบ็กโรเดียม 4K ใช่ไหมเนี่ยหมายเลข17ครับแบ็กโรเดียมนะ ต่อไปครับ โอ้โหงานประกบก็มา อันนี้เป็นเหรียญรายการที่53นะครับงานประกบนะ ข้างหน้าเป็นกี่ K 2K ด้านหลังเป็นโอ้โห 4K โหงานประกบเลขอะไรเนี่ย เลขโค้ดต่ออยู่ไหนดูช่วยดูหน่อยสิ เลขโค้ดไม่มีหรอ มีเลขโค้ดอยู่ไหนครับอันนี้ไงตอกดำโอ้โห หมายเลข84ตัวเอาเรื่องกับเบื้องลาว โอ้ยเลข84ตัวเอาไปแล้วก็รายการอื่นๆโอ้โหนี่ถ้าพันนี่เป็นรายการพิเศษหมดเลยนะอันนี้รายการที่เท่าไหร่ โอ้รายการที่63น่าจะเป็นหน้าโอ้โหหน้าเพ้นครับ กระไหลเงินลงยาแดงหน้าเพ้นเอาเรื่อง อันนี้ไปชุบเงินนะกระไหลเงินนะครับ ต่อมา โอ้โห ต่อมานี่รายการที่4รายการที่4ก็เป็นนวะนะครับหมายเลขตอง1ครับนวะหน้ากากเงินหน้าหลังนะครับ นี่ครับลงยาพื้นส้มสุดท้าย หรือยังเนี่ยยังมีรายการเซอร์ไพรส์อีก อันนี้เป็นรายการที่32โอ้โหชุบเงินครับลงยาหน้าหลัง masterpiece แล้วก็มีกล่องอันนี้กล่องเป็นกล่องสีชมพูกล่องสีชมพูนี่พิเศษนะ อันนี้เป็นพร้อมแป้งเจิมด้วยกล่องสีชมพูนี่ เอาเรื่องกับเบื้องราวแล้วเป็นไงพี่นี่ต่อคำว่านำเลิกองค์นี้หมายเลข5ตัวเดียวเนื้อปากกา พร้อมแป้งเจิมครับนี่เป็นขวัญถุงเป็นเหรียญขวัญถุงนะแป้งเจิมมี2เหรียญด้วยใครสนใจเดี๋ยวพบกันในไลฟ์เลยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ